ตามมาด้วย
ที่
ที่
2 รถพุ่มที่
ตำบลศรีนรงค์ครับผมอบตครับผมตำบลศรีนรงค์ครับผม
เรียนบ้านวังศิลาหมู่ 9ข้าวที่4บ้านโนนโจทย์หมู่ที่4ครับ
ค่ะสำหรับผู้ถือป้ายตำบลศรีนรงค์นะคะนายกฤตวัฒน์พรหมศรีนะคะผู้ถือพานพุ่มเงินพานพุ่มทองนางสาวธนพรสาขยังและนางสาวสิปนันเสียงดีผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์นางสาวนัชยาจวงจันทร์และนางสาวแก้วมณีพรหมหาดค่ะ
ผู้ถือป้ายคำขวัญตำบลศรีนรงค์นะครับนางสาวกฤติยาลาภมาก นางสาวธัญจิราโมกหอมนางสาวปริตาจำปางามนางสาววิภาวีบัวพานางสาวนันนิชาสาลางามและนางสาวสุภการศรีสาคำครับ
ค่ะและผู้ถือป้ายขบวนฟ้อนรำนางสาวมินตราคงเสมอค่ะ
ผู้ถือป้ายรถปราสาทนางสาวธิดารัตน์สาราพิจิตร
อบตศรีนรงค์ครับผม
ผู้ถือป้ายรถวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงนางสาวจันจิราบริสุทธิ์และผู้ถือป้ายประเพณีสงกรานต์นางสาวยะมนพรชารีรัตน์ครับ
ตอนนี้นะคะขบวนฟ้อนรำเคลื่อนไปลำข้างหน้าเลยนะคะทางด้านเต็นท์กองอำนวยการทางด้านทิศตะวันออกของเวทีกลางด้วยนะคะ ขยับรำขยับไปข้างหน้าได้เลยนะคะด้านหน้าเต็นท์กองอำนวยการเลยค่ะ ขยับไปอีกเลยค่ะนางรำค่ะ
มาแล้วครับช้างตัวใหญ่นะครับหมู่บ้านช้างบ้านท่าลาดนะครับ ช้างที่เราเห็นก็เป็นช้างเอราวัณ ของทรงของพระอินทร์มีทั้งหมด33เสียนนะครับแต่เราทำได้แค่3เสียนนะครับ ทำจากฟางข้าวนะครับ ความสวยของลูกช้างจึงเหลือเกินนะครับ ตำบลศรีณรงค์มีหมู่บ้านช้างหมู่บ้านท่าลาดนะครับ และก็มีช้าง คู่แรกของโลกนะครับที่ยังมีชีวิตอยู่คือ
เป็น สู่สัญลักษณ์นะคะ
ขบวนหน้าก็เป็นขบวนเทพีครับผม
สัญลักษณ์ช้างแสนรู้นะคะซึ่งอยู่ที่บ้านท่าลาดนั่นเองนะคะ
ช้างแมมมอสครับผม
สำหรับขบวนรถปราสาทข้าวนะคะก็จะประดับประดานะคะข้างหน้านะคะรถปราสาทข้าวก็จะเป็นช้างเอราวัณซึ่งรูปร่างใหญ่เหมือนภูเขานะคะเป็นช้างที่มีพละกำลังมากถือว่าเป็นเจ้าแห่งช้างทั้งหลายแล้วก็ถือเป็นพาหนะของพระอินทร์ผู้ปกครองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ด้วยนะคะในการนำเสด็จพระอินทร์ไปยังสถานที่ต่างๆทั้งบนสวรรค์และมนุษย์โลกนะเพื่อดูแลทุกสุขของชาวโลกแล้วก็เป็นช้างศึกที่ให้พระอินทร์ออกไปทำการรบกับพวกอสูรด้วยค่ะ
อบตศรีนรงค์ครับผมขบวนแรกเป็นขบวนเทพีครับผม สวยงามครับผมเทพีครับผมสวยงามมากครับ
เทพี ประจำตำบลศรีณรงค์นะครับนางสาวทันทิชาดงดินอ่อนนะครับแต่งกายด้วยชุดราตรีสากลนะครับ
ขบวนที่2ก็จะเป็นขบวนวิถีชีวิตครับผม ข้างหน้าก็จะเป็นเต่ายักษ์ครับผมเต่าใหญ่ครับผม
สวยงามมากนะครับเทพีประจำตำบลศรีณรงค์
นะคะนางสาว
ขบวนรถวิถีชีวิตครับผม
ยะมนพรชารีรัตน์นะคะ
ของชาว องค์การบริหารส่วนตำบลศรีณรงค์ครับผม
ซึ่งขบวนสงกรานต์นะคะเป็นขบวนจากโรงเรียนบ้าน
ข้างหน้าก็จะเป็นเต่ายักษ์ครับผมเต่าใหญ่ครับผม
ศรีณรงค์นะคะนำโดยท่านผู้อำนวยการนพรัตน์ศรีสมพร้อมคณะครูและก็ลูกนักเรียน
ด้านหน้าก็จะเป็นควายเทียมเกวียนครับผม ใช้ เทียมเกวียนครับผมขนข้าวขนของครับผม
โรงเรียนบ้านศรีณรงค์ค่ะเดินผ่านหน้านางรำเลยนะลูกให้นะคะท่านนายอำเภอของเราแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการต่างๆที่มาแล้ว
วิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงครับผม เก็บภาพมาฝากพี่ฝาก
โชว์
ตอนนี้
น้องครับ
ป้ายให้
พร้อมกับ
ผม
กรรมการเห็นป้าย
ทุกท่าน
เทศกาลงานปลาไหลข้าวใหม่หอมมะลิอำเภอชมบุรีครับผม
ด้วยนะครับว่าขบวนอะไรนะครับก็จะทำให้
ประจำปี 2567 ครับผม
ท่านผู้ชมนะครับได้เห็นด้วยนะครับ ส่วน ประเพณีเข้าพรรษานะครับผู้ถือป้าย นางสาวอชิรยารุณนะครับ
ก็จะเป็น
เก็บภาพรถวิถีชีวิตครับผม
ลูกๆนักเรียนจากโรงเรียนบ้านสำโรงพร้อมด้วยคณะครู
เศรษฐกิจพอเพียง องค์การบริหารส่วนตำบลศรีณรงค์ครับผมมาฝากพี่ฝากน้องครับผมไม่ได้รับชมครับผม
ท่านผู้อำนวยการพัชรภูลสวัสดิ์นะคะพร้อมคณะครูแล้วก็นักเรียนจากโรงเรียนบ้านสำโรงเดนเนาะค่ะมองหน้าดูอย่างจิแมนเนาะลูกเนาะใส่ชุดขาวมา
เป็นผู้ใฝ่ธรรมมานะครับนักเรียนบ้านสำโรงนะครับเป็น
เป็นขบวนข้าวภาษา
นักเรียนที่
เดินผ่านหน้าไปเลยลูกเดินเลยนะคะ
ใฝ่ในธรรมะนะครับ
ด้านหน้าก็จะเป็นรถ ขบวนเทพีครับผม
เริ่มใสในพระพุทธ
Hello.
ขององค์การบริหาร
ศาสนานะครับ
Thank you so much for coming.
ส่วนตำบลศรีณรงค์ครับผม
I hope you will be happy while you're taking your time here. Have a nice day. Thank you so much. Would you like to join tomorrow for the international eel catching competition? We have got. Thank you. See you tomorrow at the eel pond.
ขอบคุณนะ ครับมีชาวต่างชาติมาร่วมชมงานนี้จำนวนมากนะครับก็พรุ่งนี้ท่านก็จะ
Thank you.
จับปลาไหลนานาชาตินะครับเราก็จะได้ชมกันเผยแพร่ไปทั่วโลกนะครับขบวน ประเพณีลอยกระทงนะครับผู้ถือป้ายนางสาวปาวิศราจันหอมนะครับ
ขอเสียงปรบมือดังอีกครั้งให้กับนางรำและมือกลองจากองค์การบริหารส่วนตำบลศรีณรงค์หน่อยค่ะ สุดยอดสุดยอดเลยค่ะ
รอดู
เหลือท่า เหลือท่าออกอีก เหลือท่าออกอีก แล้วมันบ่ทันได้แล้วเด้นี่ เมื่อกี้ท่าจบโชว์กลองกับป้ายซื่อๆ บัดนี้เหลือท่าออก
เป็นท่า